สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เปิดวาแฟนใหม่ มี๊ขนมมูฟออน 100%หนุ่มคนนี้ โปรไฟล์ดีมาก หลังจากมูฟออนจากครูเต้ยอภิวัฒน์ดูเหมือน ขนมศศิกานต์จะเจอรักครั้งใหม่กับหมอบุ๊กธนภัทรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก ล่าสุด ขนมโพสต์ภาพคู่ดอกกุหลาบ ช่อโต และถุงแบรนด์เนม พร้อมแคปชั่นแซวตัวเองว่า ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองหรือปะ แต่แฟนๆ ไม่ต้องเดานาน เพราะคุณหมอเป็นฝ่ายโพสต์คลิปดินเนอร์สุดโรแมนติก พร้อมแคปชั่นหวาน Dining with Chu งานนี้แฟนๆ เทใจให้ 100 คะแนนเต็ม